ตลาดน้ำแล้วบางช่วงเราก็น้ำท่วมหมดทุกแห่งก็เป็นตลาดน้ำหมดเลยนะ ตั้งแต่หนังประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับจะพบว่าประเทศไทยที่ฝรั่งรู้จักมากเลยก็คือเรื่องตลาดน้ำครับ ลองไปถามท่านรองเดฟดูก็ได้ถูกไหมครับตลาดน้ำนี่ทุกคนฝรั่งรู้จักหมดอยากมารู้ว่าไอ้ floating market เนี่ยมันเป็นยังไงถูกไหมครับ เมื่อก่อนมันมีเฉพาะที่ดำเนินสะดวกเดี๋ยวนะแต่เดี๋ยวนี้มันที่ราชบุรีที่ไหนก็มีหมดถูกไหมครับ แล้วถึงเวลาตลาดน้ำแล้วบางช่วงเราก็น้ำท่วมหมดทุกแห่งก็เป็นตลาดน้ำหมดเลยนะ
เราขยันสร้างตลาดน้ำ
แล้วก็เดินกันจ๋อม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 ฝรั่งงงดีไว้อยู่ๆมันทำเราก็ทำได้ถูกไหมครับ เรามีอะไรฮะตลาดร่มหุบครับ ถูกไหมแล้วฝรั่งมาดูแล้วโอ้โหสุดยอดเป็นไปได้ยังไงค้าขายอยู่ริมทางรถไฟเลยนะเนี่ยที่สมุทรสงครามเนี่ยนะโอ้แบบพูดประเดี๋ยวเดี๋ยวล่มไปไงปุ๊บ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 พอรถไฟผ่านปั๊บโลกก็กลางเหมือนเดิม เห็นไหมฮะวูบปุ๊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 บเห็นไหม แต่ว่ามันเสียประโยชน์นิดนึงพอตกเย็นก็ต้องปิดแล้ว แต่ถ้าท่านลองได้ไปอยู่ประจำก็จะเปิดกลางคืนได้ด้วยถูกไหมครับท่านประธาน สว่างไสว คือมันเปิดได้เฉพาะกลางวัน เราต้องหาแหล่งไอ้พลังงานเข้าไปช่วยนิดหนึ่ง เห็นไหม คือ ประเด็น